นี้ครับเมื่อวานก็วันเสาร์เนาะได้มีการปรับตัวขึ้นมานะครับเนาะอ่ะตอนนี้เรียกได้ว่าเบรกทะลุละแต่ว่าแท่งเนี้ยอืมแรงซื้อเริ่มลดลงนะก็เลย ต้องรออาจจะรอปิดแท่งสัปดาห์นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันก็ถือว่าเบรกแล้วก็ตอนนี้ทำการ retest ละใน time frame สี่ชั่วโมงนะเออก็คือแนวรับห้ามหลุดก็คือโซนนี้ครับแถวสองหกสามร้อยแล้วกัน แถวสองหกสามร้อยแล้วตอนนี้ยังมีแต้มอยู่ที่สองหกหกร้อยห้าสิบ นะครับนะก็เป้าตอนนี้ที่มองไว้ก็คืออาจจะขึ้นมา test โซนบริเวณสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยนะครับนะก็คาดว่าอาจจะยังไม่สามารถทะลุได้เนาะ อืมส่วน week ตอนนี้ดูดีนะครับนะก็ต้องมาลุ้นว่า week ถัดไปมีแนวโน้มสูงถ้าปิดอย่างนี้มีโอกาสที่แท่งต่อไปจะเขียวได้นะครับในส่วนของ week เนาะก็เป้าต่อไปก็คือสองเจ็ดสองร้อยแล้วก็สองแปด นะครับนะ ทะลุสองแปดได้น่าจะบินนะครับเนาะบินมาแถวบริเวณสามหมื่นนะครับนะอ่าทะลุสองแปดได้น่าจะบินก็จะมีแนวต้านที่สองหมื่นเก้าอีกทีนึงแล้วก็สามหมื่นตามลำดับเนาะแต่ก็ไม่น่าบินมาหาเพราะว่า เนี่ยหากเราดู week นะครับตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็น pattern ในรูปแบบของ Cup and Handle นะแล้วตอนนี้เป็นการ retest นะอ่าทำหูถ้วยเรียบร้อยนะครับมีแนวโน้มสูงที่จะกลับตัวขึ้นนะครับนะในส่วนของ BTC นะครับเนาะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับนอกจากจะมีการ พลิกล็อกเทลงมาทะลุนี่ทะลุโซนนี้นะครับนะปิดต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน เนี่ย หลุดมา สองหมื่นสี่พัน นี่คือ ขึ้น retest ไม่ผ่านก็คือลงเหวนะครับในส่วน BTC เนาะก็ถ้าหลุดนี้จะเป็นในลักษณะที่ไม่ค่อยสวยแล้วนะในส่วนของ BTC ตอนนี้มุมมองก็ประมาณนี้ครับสายรองอาจจะรอ สองเจ็ดสามร้อยก็ได้ นะถ้าให้ชัวร์หน่อยสองเจ็ดสามร้อยสองร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นแนวที่ทะลุแนวเส้นกดของ day มาได้นะครับนะอ่าก็ต้องรอแต่ต้องยืนให้ได้ด้วยนะครับเนาะอ่าตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอีกแท่งจะลงมา test ก่อนหรือเปล่า คือรอบวันนี้มีโอกาสที่จะเป็นไส้ลงมาเนาะก็คือแนวรับอยู่ที่สองหกสามร้อยแล้วกันก็คือเป็นแนวที่ค่อนข้างใกล้แนว เอส แอล เนาะอ่าหากหลุดสองหกสามร้อยเนี่ย อาจจะตั้งเผื่อไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเผื่อไส้มันทะลุลงมาเนาะก็ต้องชั่งใจอาจจะ เอส แอล หากหลุด สองหมื่นหกพัน ก็ได้นะครับนะในส่วนที่ BTC เนาะเพราะว่าวันอาทิตย์ไม่รู้ว่าจะวิ่งหรือเปล่านะก็ต้องมารอดูตลาดพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะในส่วนของ BTC ก็ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปมาดูที่ Ethereum Ethereum ของเราตอนนี้ก็เช่นกันนี่มา test ตามที่ผมว่าไว้นะเส้นนี้แล้วก็ปิดขึ้นไปก็โอ้โหค่อนข้างดีนะครับนะตอนนี้ก็มีสัญญาณ reject ขึ้นมา ปิด day เป็น reject ด้วยก็ยังไม่สามารถผ่านโซนนี้ครับ resistance ตรงนี้ไปได้นะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างหนานะอ่าก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับฐานแล้วก็ค่อยทะลุขึ้นไปได้นะครับก็ตอนนี้อาจจะ sideway ข้างแนวรับก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนาะอืม แนวต้านตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะ ก็สายรองอาจจะรอทะลุตรงนี้นะครับนะทะลุนี้ก็ค่อยตามแล้วกันเนาะ อ่า อืมอาจจะต้องรอปรับฐานเล็กน้อยนะครับเนาะก็คือถ้าไม่หลุดเนี่ยถ้า time frame เล็กไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ไม่ควรหลุดนะอืม ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ผ่านเป็น fake ก็มีโอกาสที่จะมาแตะตรงนี้อีกทีนะครับนะแตะตรงนี้ก็จะอยู่ที่บริเวณ พันเจ็ดศูนย์ห้านะครับเนาะประมาณนี้พันเจ็ดหนึ่งศูนย์พันเจ็ดศูนย์ห้าเนาะอ่าก็เอาเป็นว่าไม่หลุดพันเจ็ดแล้วกันเนาะอาจจะ เอส แอล ถ้าหลุดพันเจ็ดอาจจะค่อยถอยก่อนนะครับ ในส่วนของ Ethereum ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็รอจุดเบรกก็ พันเจ็ดห้าศูนย์เลยนะเนี่ย อืมพันเจ็ดห้าศูนย์นะแล้วถึงจะบินไปพันแปดนะอืม แต่ก็ตอนนี้อาจจะต้องรอนิดนึงนะสาย long อาจจะให้ชัวร์หน่อยก็พันเจ็ดห้าศูนย์อ่าแล้วก็รอทะลุอีกรอบอีกรอบน่าจะไป test พันแปดนะครับในส่วนของ Ethereum นะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็ตอนนี้มีกลุ่มฟรีนะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ